สวัสดีครับทุกคนนะครับนะตอนนี้ผมอยู่ที่บริษัท เคอรี่นะครับนะฮะสาขาชุมแพนะครับนะมาวันนี้ก็จะมาจัดส่งของรางวัลนะครับนะที่เล่นเกมกันในช่องของผมนะซุปตาร์บ้านทุ่งนะครับ วันนี้ก็จะจัดส่งให้ทุกๆคนนะที่ได้รับของรางวัลนะครับนะฮะไปเดี๋ยวไปส่งของรางวัลกันครับผม อ่าโอเคครับผมนะตอนนี้ผมก็แพ็คของรางวัลเสร็จเรียบร้อยนะครับนะทั้งหมดมีอยู่เจ็ดท่านนะครับที่ได้รับนะครับนะหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดนะครับนะ ก็จะมีนะครับนะมีของที่ผมจะส่งครับนะของปาจุนนะครับมีของปาจุนของน้องทีนะของพี่แนทนะครับนะ ของพ่ออุ้มของพี่นุชนะครับแล้วก็ของคุณหน่อยรัตนาพรนะครับแล้วก็พี่หน่อยด้วยนะครับที่อยู่นครปฐมนะครับนะ อ่ะยังไงก็รอรับของรางวัลนะครับนะเล็กๆน้อยๆจากน้ำใจช่องซุปตาร์บ้านทุ่งนะครับเดี๋ยวส่งไปให้แล้วครับ อ่ะโอเคครับผมส่งให้ทุกคนแล้วนะครับนะเรียบร้อยนะครับทั้งหมดมีเจ็ดท่านนะครับนะก็มี อ่าน่าจะคุณหน่อยนะครับนะคุณหน่อยอยู่สระแก้วนะครับนะรัตนรัตนาพรนะครับนะแล้วก็น้องชายนะฮะน้องชายทีนะครับ แล้วก็พ่ออุ้มนะครับคุณชาวลิตนะครับนะแล้วก็พี่แนทนะแล้วก็พี่หน่อย พัทรพรนะครับนะ แล้วก็ป๋าจุนนะครับ แล้วก็พี่นุชนะครับนะ อยู่เชียงใหม่นู่นเลยนะครับส่งให้แล้วนะครับทุกคนนะครับ นี่คือของรางวัลจาก เกมช่องซุปตาบ้านทุ่งนะครับขอบคุณทุกคนนะครับที่เข้ามาร่วมสนุกนะครับนะหวังว่าโอกาสหน้าคงจะมาร่วมสนุกด้วยกันใหม่นะครับคลิปนี้ไปก่อนแล้วครับไปละนี่ครับส่งแล้วนะครับ